เออต้มน้ำที่ไหนมาเนาะ เมนูต้มน้ำมันพืชมีไก่พร้อมเลย มีหมูเนาะ ใส่กระดูกหมูต้มต้มเพื่อเอาไขมันมันออกก่อนน้ำแรกต้มเททิ้ง ต้มเทพวกไขมันไขมันทิ้งนะ น้ำสองคือเนื้อมันสุกน้ำมาปรุงเลยแบบ เอาหม้อใส่ไก่ที่เลย เอาเอา ไก่พันปี ลงไปอีกปี หนึ่งสองสามปี อืม พอใจ อืม สีอองตองไม่พูดทุกแปลงนะ เหมือนแกงเลยมัน เออมันแกงเหมือนตัว อืมเป็นปวดสีมันปวดเลยเอาไปเทสีน้ำน้ำไม่ต้ม เทเอาตอนนี้เลย สุกแล้วเนี่ยเอาน้ำใส่ไหมวะเนี่ย อืม ทอดไก่ลอง อืมต้องเสียงต้องเสียงทอดไก่ทอดไก่สามปี นอกไปทำเย็นบันเออ หอมเลยนะ กลางไปหมกไปหนักกระดูกหมู โอเค เก็บไว้เลยเก็บต้ม ต้มมันใส่เครื่องเลยครับ นี่ใส่หม้อตัวกินเลย ปรุง พร้อม ใหม่ๆครับ อืมแต่ว่าซุปคือว่าใหม่ ทอดไก่ หอมๆเลยนะโบเนาะ ไข่ทอดที่ไข่คาเตรียมพร้อม เฮ้ย ตักตักเอาไก่ไม่ให้เอาน้ำน้ำมันเออเอาใส่กับนุ่น เออนั่นแหละ อ่าตักหมดนั่นแหละ ครับผมตักหมดเลยลูก เออทอดไก่กินทอดไก่เดมโบน้ำมันหกใส่เท้านะ อ่าเอา เอาเอาตักใส่หมดเลยเอาแต่ตอนเอาแต่ตอนมัน อ่ากินมาก่อนเลยอ๋อ อ่าเอาวางไว้นี่ก่อนวางไว้ก่อน โอเคไปรอเสิร์ฟรอเสิร์ฟ นี่น้ำร้อนแล้วน้ำร้อนแล้ว หมึกขำ อืม เครื่องนัว หนึ่งก้อน สองก้อนโอ้ใส่สองก้อน ข่า เครื่องตาเครื่องไก่ครับเครื่องต้มยำ ลูกโดดก่อนปะ หมูใส่หมูเข้าไป หมูเตรียมไปนะครับใส่ไปในกระดูก ใส่เส้นใส่เห็ดหอม ครบสูตร พร้อมเสิร์ฟพร้อมสุกเสิร์ฟ ใส่ผักนะไม่ว่าที่ใส่ผักนะกล่อง ฮะ ที่ใส่เฮียงผัก ส่งเส้นคิ้วแต่ผักเฮียงตะวัน นี่เจ้าไปกินสดจะไปใส่น้ำกันคนนึงกินคนนึงกินไปใส่น้ำกัน แยกกันคนนึงคนนึงกินคนนึงกิน ได้ใส่กี่อย่าง พร้อมเสิร์ฟระบบสุกละต้มยำ ครบสูตร เอาลูกมา อืมไก่ไก่ทอด
ไก่ไก่ไก่
เฮ้ยเอาต้มยำมาก่อนจ้ะ นะ เอายกมายกมาปิดประตูลูกยุงเข้าปิดประตู ไหนลองดูดิเอก แซ่บบอ อืมไก่ทอด ลองกัดดูแบบ เค เอฟ ซี ลูก อืมโอ้ได้นะไหนซดน้ำแกงเข้าไปทีนี้ เอาน้ำแกงใส่เข้าไปทีนี้ เอามาไหนลองซดน้ำแกงนี่เออ ร้อน อร่อยไหม ไหนลองซดดูซุปๆนี่อร่อยไหม
พวกเหรอ
เออ ร้อน โอ้แสบไรแสบไรมาแต่มันเลิกกับเลิกกินข้าวแรกมากันแบบแสบผมตัวเอกก็แสบไร